โอเค สวัสดีครับ มาแล้วยัง วันนี้เป็นวันที่ อากาศดีนะ ก็ มานั่งทำสบู่อยู่ที่บ้านครับ วันนี้เป็นวันหยุด เอ่อ ก็ อันนี้คือน้ำมันนะที่เราจะไว้ทำสบู่นะฮะ เอ่อ วันนี้เดี๋ยวทำ มังคุด นี่คือผงผงเปลือกมังคุดนะครับ และอันนี้คือ น้ำด่างที่ผสมไว้แล้ว แล้วก็เย็นแล้วนะ วันนี้เราทำสบู่แบบ ซี พี นะครับ Cold Process กวนมือ น้ำมันเนี่ยก็ประกอบไปด้วยน้ำมันรำข้าว น้ำมัน เอ่อ เมล็ดในปาล์ม แล้วก็น้ำมันปาล์มนะครับ ผสมกันเรียบร้อยแล้ว ก็ ใส่ด่างเลย ใส่ด่างเลย เดี๋ยวตรงนี้อึ๊บ ค่อยๆใส่นะครับ ด่างนี้ละลายจนหมดแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นก็ จะไม่จำเป็นต้องกรองก็ได้นะ คือถ้าทำเป็น hot process เนี่ย เราจะใช้ด่างที่มันร้อนนะครับ ด่างก็จะละลายไม่หมดนะครับ จำเป็นที่ เอ่อ หมายความว่าบาง บางครั้งเนี่ย ละลายไม่หมดจำเป็นที่จะต้องกรองสักเล็กน้อยนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยในการใช้งานเนาะ อ่า เนี่ยจะเห็นว่าเมื่อน้ำมันผสมกับด่าง เบื้องหลังนี้มีการคำนวณนะครับ มันจะต้องคำนวณสูตรสบู่ออกมาก่อนนะ ถึงจะผสมกันได้ เอ่อ ปริมาณที่ใช้ พอดีนะครับ สภาพเนี้ยเป็นลักษณะคล้ายกับนมข้นนะ มันจะข้นขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราเรียกว่าการทำปฏิกิริยานะฮะ ถ้าใครที่เรียนวิชาเคมี เอ่อ ช่วงม.ปลายนะครับ สบู่เนี่ยคือเกลือ ที่เป็นเกลือด่างนะครับ หมายความว่าก็คือเราเอากรดไขมันก็คือน้ำมันเนาะ ผสมกับด่าง นะครับ เราก็จะได้เกลือที่มีสภาพเป็นด่าง ก็คือสบู่นั่นเองที่เราใช้นะครับ แล้วก็สบู่เนี้ยเป็นสบู่ที่ทำจากน้ำมันพืชนะ ก็ สามารถใช้ได้ แล้วก็ความสามารถในการบำรุงผิวพรรณเนี่ยขึ้นอยู่กับ คุณสมบัติของน้ำมันที่เราเลือกใช้นะครับ อันนี้เป็นสูตรที่เอาไว้อาบน้ำธรรมดานะครับ จะเห็นว่ามันก็ เริ่มหนืดขึ้นนะ ยังไม่มากเราจะคนไปอีกสักพักหนึ่งก่อนนะครับ ประมาณสัก สองถึงสาม นาที เราก็จะใส่ ไอ้เจ้าผงนี้ นะฮะ อันนี้คือผงเปลือกมังคุดนะครับ ใช้มังคุดที่ ไร้สารเคมีเนาะ เอามาตากแห้งนะครับ แล้วก็ป่นเป็นผงละเอียด อันนี้ก็จะเพิ่มสีสันให้กับสบู่ แล้วก็ทำให้สบู่ของเราเนี่ย มีสารแอนตี้ออกซิแดนต์เพิ่มขึ้นนะครับ ใครที่เป็นสิว ที่หลังหรืออะไรอย่างเงี้ย ใช้สูตรนี้ก็จะดีมากเลยนะ เอาล่ะ เวลาคนเนี่ยเราต้องมีความรู้สึกด้วยนะครับ เราจะรู้สึกว่ามันข้นขึ้น มันหนืดขึ้นเห็นไหมฮะ เราตักขึ้นมาดูเนี่ย มันเริ่มหยดออกมาเป็นสาย ก่อนหน้านี้มันเป็นหยดๆเนี่ย ตอนนี้มันเริ่มเป็นสายเหมือนนมข้นละนะครับ เดี๋ยวอีกนิดนึงผมจะเริ่มใส่ ตัว ผงแล้วนะฮะ เอาล่ะ พอใส่ผงแล้วเราจะคนให้เข้ากันเร็วๆเลยนะครับ เมื่อเข้ากันแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะเทลงแม่พิมพ์ เราก็จะเอาแม่พิมพ์เนี่ยนะ ไป บ่มในกล่องโฟมนะครับ จนสบู่แข็งดีก็ใช้เวลาประมาณสักหนึ่งวันถึงสองวันนะ ขึ้นอยู่กับสูตรสบู่ หลังจากนั้นเนี่ย เราก็จะแกะออกมาจากแม่พิมพ์นะครับ เนี่ยหนืดมากละ เพราะนั้นผมจะเริ่มเทละ ถ้าหนืดหนืดไปกว่านี้เดี๋ยวจะเทยากนะครับ ต้องต้องเริ่มเทเลยฟึบ อึ๊บ อันนี้เนี่ยถ้า เราทำเยอะๆนะ หรือว่าเรา เริ่มทำครั้งแรกๆนะครับ ควรต้องใส่ถุงมือทุกครั้งด้วยนะครับ อันนี้พอดีผมทำไม่เยอะเนาะทำนิดเดียวแล้วก็ ผมค่อนข้างชำนาญแล้วว่ารู้ว่าจะต้องจับตรงไหนยังไง โอเค เราก็จะเกลี่ย ลงแม่พิมพ์ให้ครบนะให้เรียบร้อย อันนี้จังหวะที่เราเกลี่ยเนี่ย เราพยายามที่จะ เขย่ากระแทกกระแทกมันหน่อยนะครับเพื่อที่ไม่ให้เขามี ฟองอากาศอยู่ข้างในสบู่เราก็จะได้ออกมาเต็มเต็มก้อนนะ เดี๋ยวในเม็ดใหญ่ๆผมเอาออกก่อน กระแทกสักหน่อย นะครับอันนี้คือเคล็ดลับเลย ทำให้สบู่ออกมาเต็มก้อนนะ โอเคแล้วก็ปาดนะครับ คือเนี้ยผมคำนวณไว้ว่ามันจะต้องได้ เอ่อ ทุกช่องเต็มนะฮะ แล้วก็จะเหลือหนึ่งช่องที่ได้ไม่เต็ม แบบว่าเผื่อเหลือเผื่อขาดนะครับ ไอ้ช่องที่ได้ไม่เต็มเนี่ย เดี๋ยวเราก็ เอาไปใช้เองเนาะ ช่องที่ได้เต็มเราก็จะเอาไว้ เผื่อแผ่แบ่งปันคนอื่น นะฮะ พยายามทำให้สวยๆ หน้าให้สวยๆ เรียบๆ สบู่นี้ดีมากนะ ถ้า เวลาใช้เนี่ยเราก็จะรู้สึกเลยว่าผิวเราไม่แห้ง นะครับ เพราะว่ามันเป็นสบู่จริงๆ เป็นสบู่ที่ทำจากน้ำมันเลยนะฮะ คือสูตรใน สมัยโบราณ ที่เขามี เรื่องเล่าว่า เอ่อ สมัยก่อนเขาก็บูชายัญสัตว์เอาสัตว์ไปเผา นะครับ แล้วก็มี คนเนี่ยไปซักผ้าแถวๆที่มีซากหรือว่าขี้เถ้าของการเผา พบว่า ผ้าตรงนั้นน่ะ มันสะอาดขึ้นกว่าปกตินะครับ เขาก็เลยรู้ว่า ไอ้ขี้เถ้าเนี่ย ก็คือด่าง นะ เวลาที่ผสมกับ ไขมัน เพราะว่าเวลาที่เผาสัตว์มันก็ต้องมีไขมันหยดออกมาด้วยเนาะ ก็จะเกิดความเป็นสบู่นะครับ ดังนั้นคนตั้งแต่สมัยโบราณแล้วเนี่ยเขาก็รู้จักสบู่มา นานแล้วนะ รู้จักการใช้สบู่กันมานานแล้ว ไอ้สูตรที่เราทำเนี่ยมันคือสูตรที่ คล้ายคลึงกับสบู่ตั้งแต่สมัยโบราณเลยนะครับ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ย สบู่ที่เป็น สบู่จริงๆมันไม่ค่อยมีแล้วนะฮะ มันเป็นสบู่แบบแนว โรงงาน คือเวลาที่ เราผลิตน้ำมันพืชนะครับ น้ำมันพืชที่ใช้กินน่ะ มันจะเหลือ by product หรือว่าเหลือเศษที่มันรับประทานไม่ได้เนาะ มันกินไม่ได้ เขาจะเอาเศษนะฮะ เป็นลักษณะที่เป็นไข ถ้าทำน้ำมันปาล์มก็จะเรียกว่ามีมีไขปาล์ม ถ้าน้ำมันถั่วเหลืองก็ไขที่เป็น น้ำมันจากถั่วเหลืองนะครับ ไอ้เจ้าเศษเนี้ย เอาไปทำทำเครื่องสำอางครับ คือเครื่องเครื่องสำอางก็ทำได้หลายอย่างนะทำครีมก็ได้ นะฮะ ทีนี้มันจะมีเครื่องสำอางอันหนึ่งที่ ใช้เศษของเศษอีก ก็คือสบู่นะครับ ดังนั้นปัจจุบันเนี้ย เราจึงใช้สบู่ที่เป็น by-product จากน้ำมันนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืช หรือว่าน้ำมันสัตว์ก็แล้วแต่ นะ ก็ โอเคแล้ว เดี๋ยวเราจะรอให้เขาเซตตัวนะครับ อาจจะใช้เวลาสัก เอ่อ ประมาณสองชั่วโมงก็เริ่มแข็งผมก็จะยกแล้วก็ไปวางไว้ในกล่องโฟมนะครับก็เดี๋ยวก็คือรอแป๊บหนึ่งแหละให้เริ่มแข็งยกได้ผมก็จะเริ่มยกเลยแล้วก็ไปบ่ม โอเคอันนี้คือเสร็จแล้ว อันนี้คือสบู่มังคุดครับ